ครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ TaphanhinPost TV นะฮะ ผมตาต้องรับหน้าที่นะครับดำเนินรายการในวันนี้ เรามาดูจุดที่น้ำท่วมกันนะครับไม่ใช่น้ำท่วมหรือน้ำรั่ว ตรงนี้ฮะคือฝ้าเพดานระหว่างทางขึ้นชั้น2นะและนี่คือแม่บ้านของเราครับ น้องเอื้อมพรนะฮะ น้องก็ทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งนะฮะตอนนี้ มีจุดนี้นะครับจุดนี้ ด้านนอก เราไปเยี่ยมชมด้านบนกันนะฮะ นะครับและตรงนี้ก็คือแนวที่เรานำ ถุงเมนะครับหรือว่าถุงไปรษณีย์นะฮะนำมา ดำเนินการนะครับ นี่ก็คือหัวหน้าธุรการและ พี่สุรศักดิ์นะฮะตรงนี้ คือสภาพในห้องด้านบนนะครับ เรามาดูกันตรงนี้ ค่อนข้างเจิงนะฮะตรงนี้คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เรามีการรื้อถอนนะฮะรื้อถอนติดตั้ง ตรงนี้รั่วหนักนะครับ ดูต่อเลยนะฮะสำหรับ ด้านห้องโถงนะครับ ห้องโทรคมนะ ตรงนี้ เละนะฮะ ตรงนี้ เละนะครับ โคตรเละเลยตรงนี้รั่ว ฝ้าไม่มีฮะมันก็รั่วสิวะ กับตรงนี้นะฮะ
แล้วไอ้ตรงกลางตรงนี้มันไม่มีอะไรอะ ตรงเนี้ยมันจะมีสองข้าง
นะครับผมตามกันมานะฮะ ตรงนี้ และในห้องน้ำนะครับ สภาพ ตอนนี้ฝนเริ่มเบานะก็ รั่วนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะมาตรงนี้ ลงล่างแล้วครับลงล่างแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ยังคงรั่วอยู่นะครับ นั่นก็ยังเป็นน้องเอื้อมพรเหมือนเดิมนะครับวันนี้แม่บ้านคนเก่งของเรานะฮะ และนั่นคือพี่วิระนะครับพี่วิระผปปนะฮะ ของเรา เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะครับแต่รู้ว่าวันนี้รั่ว และ TaphanhinPost TV นะครับใน part แรกก็ขอจบการดำเนินรายการแต่เพียงเท่านี้ครับและเดี๋ยวเราจะมาดูสถานการณ์ ฝนตกกันต่อไปสวัสดีครับ เงียบ